น้องครับ น้องคิดว่าพวกพี่เนี่ยควรขายอันเนี้ยที่ราคาเท่าไหร่
ไม่รู้ค่ะ
<laughs> ดูหน้าดูตาก่อน พี่มีการ์ดให้ดูด้วย
secret ป่ะพี่เฮ้ยน่ารัก
น่ารักไหม
แต่หนูไม่เคยเห็นด้านในผมว่า 1,200ถูกสุดแล้ว
1,200 แล้วหนูว่าเท่าไหร่
500
แล้วถ้าพี่ขายทิปด้วยราคาแบบ หนูจะซื้อกันไหม
ซื้อค่ะ
โอเคได้2 คน <laughs> เอาตังค์มาเลยเราเล่นเราเล่น <laughs> น้องอยากซื้อที่ราคาเท่าไหร่ลองดูก่อนลองดูก่อนนะ
เต้นอ่ะ 699
700
สวยไหม
800เหรอคะ
อุ้ยเพิ่มราคาให้ด้วย
หนูว่า 799
มา 799ประมาณนั้น
799 อ๋อแล้วถ้าพี่ขายด้วยราคา บาทหนูซื้อไหม
ซื้อ ซื้อค่ะ
ใช่ไหมซื้อใช่ไหม
ซื้อ
อันนี้ดีพี่ให้ดูอันนี้ด้วย อะไรไหม
มากซื้อ
ซื้อ
มีจุ่มน้องจะซื้อในราคาเท่าไหร่พี่ให้ดูก่อนมีหลายสีมี secret ด้วยมีอันนี้มาให้ดูการ์ด สวยไหม
สวยน่ารักมาก800ค่ะ
800เราก็ว่า800เหมือนกันใช่ไหมแล้วถ้าพวกพี่อ่ะขายที่ราคา หนูจะซื้อกันไหม
ซื้อค่ะ
จริงนะแน่ใจว่า
จริงทุกคนยังไม่เห็นใช่ไหมคะ
เราโชว์ไหมโชว์
ไม่
โชว์ไม่ได้เอ้ยรู้ด้วยโชว์ไม่ได้
ต้องรอต้องรอ
ลองดูรอบๆกล่องมันมีหลายสีแล้วก็มี secret ด้วยมีการ์ดมาให้ดู
น่ารักมาก599
599นะแล้วถ้าพี่ขายที่ราคา บาทหนูซื้อไหม <laughs> ซื้อแบบไม่ลังเลเลยวันที่27เจอกันที่ไลฟ์ซ้อก้าด
เจอกันค่ะ